ของโฟคิงเนี่ย เพื่อนซี้ กลายมาเป็นคู่ปรับในเรื่องนี้อยู่กันคนละบ้าน แล้วแต่ละบ้านเนี่ยก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป มันต้องมีการปรับกันจูนกันพูดคุยกันหรือพลิกบทบาทขนาดไหนครับพี่จ๋ายครับ
จริงๆแล้วมันทำให้ทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยครับ จากที่แบบว่าผ่าน4 Kings 1กันมา แล้วก็เล่นเป็นบทเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้พอมาเรื่องเนี้ยยิ่งเป็นภาพยนตร์ที่มันมีฉากแอคชั่นหรือมันต้องปะทะกันเนี้ยมันทำให้เราไว้ใจกันเวลาเล่นด้วยกัน
ครับ ครับ
รวมถึงซีนที่มันแบบว่า intense ความรู้สึกมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ผมแบบผมกล้าที่จะเล่นกับพี่เป้เพราะเราแบบสนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
เรารู้ว่าเอ้ยบางอันเนี่ย ถ้ากับนักแสดงที่ไม่สนิทและไม่ไว้ใจพอ ก็อาจจะไม่กล้าเลยป้ายตรงนี้อะไรเงี้ยแต่พอกับพี่อย่างเงี้ยมันพี่มาอย่างนี้ผมมาอย่างนี้พี่มาอย่างนี้มัน
มันก็โต้ตอบ reaction กันใช่ไหมฮะ
ไม่สนุกมากขึ้น ใช่ครับ
พี่เป้นะฮะ
ก็เหมือนที่ใจบอกเลยครับ มันมีอันนึงในโรงอาหารที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ซี้กันอ่ะ ไอ้บังกัสคงไม่เล่นกับเบียร์อย่างนี้ พอมันข้ามตรงนั้นได้ผมก็รู้สึกว่ามันได้ magic บางอย่าง เช่นเดียวกันก็มีบางคำพูดของผมที่ผมพูดกับเขาโดยที่แบบ ถ้าเป็นนักแสดงคนอื่นผมพูดไปแล้วกลัวเขาโกรธจริงเหมือนกันนะแต่นี่ผมจะไว้ใจว่า
ครับ
มึงคงไม่โกรธกูหรอก
โกรธไหมฮะโกรธไหมฮะ
โกรธครับ ประมาณนี้
เอ้าไปทางนู้นบ้างพี่ต้นนะพี่ต้นเนี่ยหลายท่านยังจำบทบาทนรสิงห์ได้อยู่มาเรื่องนี้เนี่ยเห็นว่าตัวละครของพี่ต้นก็ไม่ธรรมดา
ครับ
ตัวละครของเรานี่มันมีบทบาทสำคัญยังไงกับเรื่องนี้ครับพี่ต้นครับ
จะเป็นตัวที่ หาอาวุธครับ support พี่ใหญ่เรื่องอาวุธ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าใครจะเข้าถึงพี่เป้
ครับ
ต้องผ่านนรสิงห์กับอันนี้ก่อนครับผ่านไอ้กรก่อนครับก่อนจะถึงตัวพี่ใหญ่เรา
เอ ครับ
มันเลยจะมีความเข้มข้นตรงนี้แหละครับ ใช่ครับผม
นี่ฮะอ่ะลองถามพี่เอมบ้างพี่เอมเนี่ยด้วย character อาจจะต่างจากคนอื่นในเรื่องพอสมควรเราต้องไปทำการบ้านมากน้อยขนาดไหนกับ character นี้ครับ
ก็มีทั้งที่ จินตนาการเอาเองด้วย แล้วก็ศึกษาจากบุคคลที่เรารู้จักรอบตัว หรือว่าบุคคลที่พี่พุทธพาไปเจอด้วยครับก็
ครับ
เก็บเล็กผสมน้อยครับผม แต่ว่าก็เป็นช่วงที่หนักมาก ๆ ด้วยปัญหา สุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็ช่วงตัวละครบทมันหนักมากๆครับ
ครับ
เราก็เลยต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความพยายามในช่วงนั้นเยอะนิดนึง
ครับครับอ่ะปิดท้ายที่พี่เบนนิดนึงในช่วงนี้พี่เบนกับ character ทำไมทุกคนขำอะ กับ character นี้ตัวละครนี้เป็นยังไงบ้างในการมารับบทบาทในเรื่องนี้ครับ
ก็จริงๆก็ รู้สึกโชคดีครับ เพราะว่าก็ได้เป็นตัวแทนของแบบความเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยในสังคมไทยอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
แล้วก็ เอาจริง สนุกอ่ะ happy enjoy อ่ะพี่ถ่ายต่อพี่
ครับ
เดี๋ยวเพื่อนร่วมงานเป็นไงเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานเอาเพื่อนร่วมงานเป็นไงฮะ
นะครับ
เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงาน ก็สนุก enjoy ครับผม enjoy
คุยกัน อันนี้หนึ่งพี่เป้อะ
ตอนนี้คือนานๆทีเราอยู่ข้างในกันมาใช่ไหมแล้วเราไม่มีโอกาสได้ขอบคุณเลย
ครับ
เราคิดว่าเราใช้เวทีนี้ขอบคุณเลย
ครับ
ขอบคุณ